พี่น้องครับ มื้อนี้วันหยุดเนาะ หลังจากที่เอากับข้าวไว้ให้ยายแล้วก็เอาหญ้าให้งัวแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็เลยว่าเห็นพี่น้องอำเภอกระนวนเพิ่นโพสต์น้ำตกบาหลวง บาหลวง หรือว่าน้ำตกตาดโตนครับ ผมกับคนกระนวน ยายเตือนกับคนอำเภอห้วยเม็กเนาะครับ อัน ผมเนี่ยเคยมาตั้งแต่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามเลยพี่น้อง น้ำตกบาหลวงหรือว่าน้ำตกตาดโตนนี่อยู่ ตำบล ห้วยย่าง นะครับอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว มื้อนี้แหละสิเข้าไปเบิ่งครับว่าเป็นจังไดเพิ่นโพสต์ลงเด้ครับจังไดมาเบิ่งนี่นี่ทางเขาเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งทางเขาครับนี่ครับนี่นี่น้ำตกบาหลวงไปนี่ทางเขาครับนี่ อยู่ถนนหลักที่จะไปกระนวนทากันโทนะครับมันสิมีทางแยกลงมาครับ
โคกลาง
เอ่อบ้านโคกลามเรียกบ้านโคกกลางเอ้ยบ้านโคกสูงเขามาแล้วก็เจอบ้านโคกลามเนาะ นี่นี่นี่ครับมันสิสิแล่นตรงเข้าไปบ้านนี่ละนี่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งนำกันครับว่าสิเป็นจังได สมัยช่วงที่ผมมานะครับพี่น้อง ทางเส้นนี้สิเป็นลูกลังทั้งหมด สมัยมอเตอร์มอเตอร์ไซค์ อากีฬามอเตอร์ไซค์สปรินเตอร์ออกใหม่ๆนะครับโนวาออกใหม่ๆนั่นนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะผมมา
เม็ดนางพญา
เอ่อ นี่นี่นี่ครับทางเขานี่วนอุทยานน้ำตกบาหลวงอีก สองจุดห้า กิโลครับพี่น้องเอาตามไปเบิ้งครับผม นี่ครับปากทางเขาน้ำตก วนอุทยานน้ำตกบาหลวงนะครับก็สิมีเจ้าหน้าที่มาคอย ตรวจตาอยู่ดีครับนี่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 น้ำตก บาหลวงนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจ มาฮอดแล้วเด้อครับสถานที่ข้างในครับ เพิ่นอาคารอาคารนั่นบริการนักท่องเที่ยวนี่นี่นี่ครับ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วว่าซั่นว่าจะมีสถานที่จอดรถกะหังบ่กว้างปานใดครับ สถานที่จอดรถฟังเสียงน้ำตกครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำตกเด้อครับพี่น้อง เออยายเตือนสิมาหาเอาหญ้าให้งัวดินี่แต่ว่ามาเที่ยวน้ำตกก่อนหันหน้ามาดู <laughs> นี่ครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อ่าแจ้งพี่น้องนะครับถ้าผู้อยากมาเบิ่งน้ำตกก็อยู่ที่อำเภอกระนวนนะครับพิมพ์ว่าน้ำตกบาหลวงนะครับพิมพ์ว่าน้ำตกบาหลวง ตำบลห้วยยาง
เขาบ่ได้เอาสาดแล้วเนาะ
นี่ครับ เดี๋ยวที่พายางไปเบิ่งอู้เห็นบ่ครับน้ำตก แต่เป็นจุดเช็คอินของอำเภอกระนวนเฮาได้ นะครับตะกี้ผมมาปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับพี่น้อง นี่ละมองนี่ละนี่ เคยมาเรากระโดดลงไปในหันนะครับ กระโดดตอนเรียนจบม สามใหม่ๆครับกระโดด จากมองนั่นนะสั้นนั่นลงไปหันนะตะกี้มันเป็นป่าจังซี่ครับนี่ มันเป็นป่า นี่เพิ่นก็พัฒนาเนาะครับมันก็สะอาดสะอ้านขึ้นเนาะครับ เอาก็เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งครับบรรยากาศเบิ้งไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เสียงมันอาจจะซาๆในจังน้อยเพราะว่าเสียงน้ำมันกระทบพื้นเนาะครับ พูนครับเบื้องด้านด้านขึ้นไปด้านบนพุ่นครับ เบื้องอัน อันนี้คือนางแบบเฮาเด้ครับ นางแบบเฮาเอาไปยืนตั้งป้ายนั่นนั่นนี่ซี่ซี่นะซี่แน่นี่คือน้ำตกบาหลวงนะครับ หรือว่าน้ำตกตาดโตนเนาะค่ะน้องเดือน โอ้ต้นไม้แห้งต้นนี้ครับเนี่ยพูนสูงเสียดฟ้าเลยครับ น้ำกับบ่ได้ใสนะครับเพราะว่าน้ำก็ไหลมาตามธรรมชาติจาก ป่าที่เพิ่นปลูกไว้เป็นป่าอ้อยป่ามัน แล้วก็ไหลมาตกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศมีนักท่องเที่ยว พี่น้องบ้านเฮานะครับเพิ่นก็มาเที่ยว นะครับเพิ่นก็มาเที่ยว ก็ให้ ก็ให้ ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แล้วกันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ดูแลรักษาความปลอดภัยพี่น้องวันหยุดก็มาเที่ยวนั่นสิแหละครับนี่ เอาละครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับนะครับ นี่ครับก็เป็นเป็นลำคลองห้วยมากเนาะครับเนาะห้วยไหลจะมาจาก จากทางทางสูงนะครับ ลงมาเรื่อยๆตามลำคลองก็จะมี เด็กเด็กมาเล่นน้ำนะครับ แต่เสียอย่างเดียวว่าน้ำมันจะบ่ใสนะครับ แล้วน้ำมันก็จะไหลมานี่นะครับแล้วก็จะไปตกลงตรงนั้นนะครับ นี่ครับก็ถือว่าสวยงามในเขตของอำเภอแก้ไขอำเภอกระนวนครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกบาหลวงนะครับ นี่แหละครับเบื้องบรรยากาศสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ